สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูจุ๋ม นางสาวประภาพรคำวันดี ครูโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายน สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คลิปนี้เป็นบทที่ 1 เศษส่วน เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ จุดประสงค์การเรียนรู้มีทั้งหมด 2 ข้อ คือ 1. เข้าใจหลักการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ 2. นักเรียนสามารถเขียนขั้นตอนการแสดงการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละที่กำหนดให้ได้ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนคละ เรามาพิจารณาจำนวนคละ2จำนวนคือ3เศษ1ส่วน2กับ2เศษ3ส่วน5ถ้าจำนวนคละมีจำนวนนับข้างหน้าต่างกันแบบนี้ เราสามารถเอาจำนวนนับมาเปรียบเทียบกันได้เลย นั่นก็คือ3มากกว่า2ดังนั้น3เศษ1ส่วน2มากกว่า2เศษ3ส่วน5หรือ2เศษ3ส่วน5น้อยกว่า3เศษ1ส่วน2นั่นเอง ทีนี้เรามาพิจารณาจำนวนคละที่มีจำนวนนับข้างหน้าเหมือนกัน นั่นก็คือ5เศษ4ส่วน6กับ5เศษ5ส่วน9เปรียบเทียบจำนวนนับจะพบว่า5เท่ากับ5เราจึงมาเปรียบเทียบเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังจำนวนนับนะคะ คือ4ส่วน6กับ5ส่วน9ตอนนี้เรายังเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากัน เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยใช้ตารางการคูณแม่ 6 และแม่ 9 4ส่วน6จะคูณด้วย3ทั้งเศษและส่วนจะได้12ส่วน18และ5ส่วน9จะคูณด้วย2ทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้10ส่วน18ซึ่ง12ส่วน18มากกว่า10ส่วน18แสดงว่า4ส่วน6มากกว่า5ส่วน9ดังนั้น เราจึงได้ว่า 5 เศษ4ส่วน6มากกว่า 5 เศษ5ส่วน9นั่นเอง การเปรียบเทียบจำนวนคละ ขั้นตอนแรก ให้เปรียบเทียบจำนวนนับของจำนวนคละก่อน ถ้าจำนวนนับใดมากกว่า จำนวนคละนั้นจะมากกว่า ถ้าจำนวนนับเท่ากัน ให้เปรียบเทียบเศษส่วน เศษส่วนใดมากกว่าจำนวนคละนั้นจะมากกว่า ทีนี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบ เศษส่วนและจำนวนคละนะคะ วิธีที่ 1 เราจะเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ ระหว่าง 19ส่วน10 กับ 1 เศษ7ส่วน8 เศษเกินก็คือ 19ส่วน10 เราจะทำให้ 19ส่วน10 เป็นจำนวนคละซะก่อนนะคะ ก็จะเขียน 19ส่วน10 ให้อยู่ในรูปของจำนวนคละคือ 1 เศษ9ส่วน10 เราก็จะได้จำนวนคละ 2 จำนวน เอามาเปรียบเทียบกันนะคะ จะพบว่าจำนวนนับคือ 1 เท่ากันนะคะ 1 เท่ากันแล้ว เราก็จะไปเปรียบเทียบเศษส่วน ระหว่าง 9ส่วน10 กับ 7ส่วน8 ตอนนี้เรายังเปรียบเทียบกันไม่ได้ เพราะว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากัน เราต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน โดยการใช้ตารางการคูณแม่ 10 และแม่ 8 นะคะ ตัวแรก 9ส่วน10 จะคูณด้วย 4 ทั้งเศษและส่วน นักเรียนจะเห็นว่าคุณครูแยกสีให้นักเรียนเห็นชัดเจนนะคะ ตัวเศษส่วนตัวแรกจะเป็นสีน้ำเงิน เศษส่วนตัวที่ 2 จะเป็นสีแดงนะคะ ต่อไป เศษ7ส่วน8ก็จะคูณด้วย 5 ทั้งเศษและส่วนนะคะ ทำให้ตัวส่วนเท่ากันคือ 40 จากนั้นได้เศษส่วนใหม่ 2 ตัวแล้ว เอาตัวเศษมาเปรียบเทียบกัน ก็คือ 36 และ 35 ซึ่ง 36 ส่วน 40 มากกว่า 35 ส่วน 40 แสดงว่า 9 ส่วน 10 มากกว่า 7 ส่วน 8 ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบคือ 19 ส่วน 10 มากกว่า 1 เศษ 7 ส่วน 8 นั่นเอง อันนี้คือวิธีที่ 1 นะคะ เขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ ทีนี้วิธีที่ 2 กลับกันนะคะ ครูจะใช้เศษส่วนและจำนวนคละตัวเดิม แต่จะใช้วิธีเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน จะทำกลับกันกับวิธีที่ 1 เมื่อกี้นะคะจำนวนคละก็คือ 1 เศษ 7 ส่วน 8 จะเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินก็คือ 15 ส่วน 8 เมื่อได้เศษเกินทั้ง 2 ตัวแล้วเอามาเปรียบเทียบกัน แต่ว่าตอนนี้ยังเปรียบเทียบกันไม่ได้ เพราะว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ ตัวส่วนยังไม่เท่ากัน เราจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันซะก่อน โดยใช้ตารางการคูณแม่ 10 และแม่ 8 เศษส่วนตัวแรกนะคะทำยังไงให้ได้ 40 เท่ากันก็คือคูณด้วย 4 ทั้งเศษและส่วนก็จะได้ 76 ส่วน 40 เศษส่วนตัวที่ 2 8 ทำยังไงให้ได้ 40 ก็ต้องคูณด้วย 5 แล้วก็จะต้องคูณด้วย 5 ทั้งเศษและส่วนก็จะได้ 76 ส่วน 40 ได้เศษส่วนใหม่ 2 ตัว เอาเฉพาะตัวเศษมาเปรียบเทียบกันจะได้ว่า 76 ส่วน 40 มากกว่า 75 ส่วน 40 แสดงว่า 19 ส่วน 10 มากกว่า 15 ส่วน 8 ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบคือ 19 ส่วน 10 มากกว่า 1 เศษ 7 ส่วน 8 นักเรียนจะสามารถเลือกใช้วิธีไหนก็ได้นะคะ จะเลือกใช้ทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ หรือทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็ได้ สรุปอีกครั้งนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนคละ ขั้นตอนแรกเลยให้เปรียบเทียบจำนวนนับของจำนวนคละก่อน ถ้าจำนวนนับใดมากกว่าจำนวนคละนั้นจะมากกว่า ถ้าจำนวนนับเท่ากันให้เปรียบเทียบเศษส่วน เศษส่วนใดมากกว่าจำนวนคละนั้นจะมากกว่า นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติม ในสิ่งที่ครูสอนในคลิปวันนี้นะคะ ได้ในหนังสือเรียน คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่ม 1 ของสสวท ในหน้าที่ 11 ถึง 12 เรื่อง การเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ ในท้ายเรื่องในหน้า 12 ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองหัดทำทั้งหมด 6 ข้อนะคะ นักเรียนสามารถทำลงในสมุดได้เลย ถ้าทำเสร็จแล้ว ในช่วงโควิดแบบนี้นักเรียนก็สามารถถ่ายรูปและส่งให้คุณครูตรวจได้ ถ้าทำ 6 ข้อนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถไปทำต่อได้อีก ในหนังสือแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของสสวท อันนี้จะอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 1.4 หน้า 10 ถึงหน้า 11 นะคะ หน้า 10 ถึงหน้า 11 อันนี้นักเรียนสามารถเขียนลงในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลย แล้วส่งคุณครูตรวจให้คะแนนสำหรับคลิปนี้ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ